สวัสดีจ้า ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับสาวญ้อบ่พอกะเทิน มื้อนี้กะสิพามากินตำบักหุ่ง มันกะสิมีกากหมู มีแคบหมู แล้วก็จะมีอันหอยแมลงภู่เนาะ และอีกอย่างหนึ่งเราไปซื้อ มื้อนี้เราไปซื้ออันนั้นมา ซื้อของทะเลนำเฮียบาสมา เพิ่นมาจัดบูธขายอยู่อั่นอำเภอบึงกาฬเนาะ มีหยังติ อันนี้ชุดหนึ่งอะ ชุดละร้อยยี่สิบบาทเองนะทุกคน นี่มันได้ถึงสามดองเลยเด้ อันนี้ก็จะเป็นดอง อ่า ปูม้าดองเนาะ อันนี้ เบิ่งเด้อสิแกะให้เบิ่งเด้อ นี่ปูม้าดอง แกะลงไปเลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองตัวนี้ กุ้งดอง โทษเด้อ กุ้งดอง ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดอง แซลมอนดองเด้อ เทน้ำออกก่อน มันก็จะเต็มคำเลยนะ ตำบักหุ่งเฮาก็แซ่บๆเลยเด้อจ้า ทำเองเด้อ ตำไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย เพราะใส่ผงชูรสแบบนัวๆ เพิ่นแถมสาหร่ายมาพร้อมเด้นี่ โอ๊ย ตายเบิ่งพุงข้อย <laughs> เอาไว้นี่เนาะ โอ๊ย จักแม่นหยังดอก อือ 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 เอ้า บ่ได้กินมาละ อีกอันนึงก็นี่ มีแนวสิมานำเสนอเด้อค่ะ อันนี้องุ สาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายพวงองุ่น อันนี้เพิ่นยังไม่ล้างเนาะ อันนี้แต่แต่ข้อยสิกินข้อยอยากกิน อืม ก็ไม่ ไม่ ไม่เค็มเท่าไหร่นะ ไม่เค็ม อืม นี่ ขาดไม่ได้เลยนะ ตอนนี้น่ะ มันเป็นตอนแลงกินกับข้าวเหนียวเด้อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเพิ่นเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่น อันนี้น้ำ น้ำจิ้มอิหยังบ่รู้ น้ำจิ้มหวานบ่รึจั่งใดบุ บ่รู้คือกัน นี่ อันนี้กินด้วยอะไร กินด้วย นี่ เม็ดทานตะวัน เขาเอามาปลูกอ่อนๆเลย อืม มากินกัน ซิม ข้อยขอกินตำบักหุ่งก่อนเด้อ ข้อยอยากอยาก หลายมื้อแล้วบ่ได้กินนี่ บ่ได้ตำกินเนี่ย อืม อืม แซ่บแท้เด้อ แซ่บคักอีหลีอะ อืม กุ้ง กุ้งเพิ่นก็ตัวน้อยน้อย <laughs> อืมแซ่บอยู่ เป็นอยากกินอยู่นะ หอยแมลงภู่เพิ่น รู้บ่เพิ่นขายโลจักบาท เพิ่นขายห้าโลร้อย ป๊าด อ่ะให้ดูใหม่ๆนี่คือหอยแมลงภู่นะ ห้าโลร้อย ถูกแฮง อืม เก็บผักแบมากินบ่ อืม เก็บผักแม่มากินก่อน มาแล้ว เอาไก่แห้ง ล้างเลยเด้อ ครับ อืม อืม แซ่บคัก ลองน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มแล้วแซ่บป่ะ เออเราจะกินกับแซลมอน น้ำจิ้มก็อร่อยนะ อร่อยเลยอะ เราไปขายอยู่ไสก็ได้ขายดีดอกแล้วนะ เป็นเพจใหญ่เนาะ เป็นเพจใหญ่ อืม เบิ่งมือ มือคนทุกข์คนยากเป็นแบบนี้ล่ะ นะ จักสิกินอันใดมันหลายโพดแหม อืม อืม เบิ่งขี้โพโอ๊ยกินคักหลาย กินแซ่บ กินแซ่บหลายเพิ่นบอกว่า ผัวเลี้ยงดีเพิ่นว่า บ่แม่นดอก ผัวบ่เคยเลี้ยง เลี้ยงโตเจ้าของนี่ล่ะ กินตามใจปากเจ้าของ ปูม้าดองน้ำปลา อืม อืม มันหวานมาก ข้อยลองใส่น้ำปลา มันต้องใส่น้ำตาลบ่ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกินอีก แซ่บคัก บรรยากาศ บู๊ย พี่น้องฝั่งลาว งามแฮง อยากอวยไปให้เบิ่งอยู่ วันนั้นก็สิเป็นร่องน้ำโขง ร่องอันห้วยเขาเจ้าน่ะเข้าไป ฟ้าโขงน่ะ มื้อนี้เพิ่นเปิดสะพานเดะ เพิ่นเปิดสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่เท่าใดบุ บ่เคยจำดอก หอยแมลงภู่ก็เลย โอ๊ย ห้า ห้าโลร้อย เบิ่ง อืม พิลึก ถูกคัก ถูกปานใดฟรี สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ ผู้ใดสิกินอาหารเลิศอาหารหรูข้อยก็กินได้ส่ำนี้ล่ะ ข้อยมีเงินส่ำนี้ อืม มันอร่อยนะ ลูกสาวข้อย เว้าความหลังเนาะ งานแข่งเรือปีก่อนพู้น เพิ่นบอกว่า แม่ซื้อองุ่นให้กินหน่อย เฮ็ดจั่งใดเจ้าของก็บ่มีเงินแหม เลยบ่ได้ซื้อให้ลูกกิน เว้าแล้วก็สิไห้ รักคือเก่าหั้นแหละ รักลูกก็ดาย โอ๊ย ไม่เอาไม่ดราม่า กินนี่ มื้อใดเฮามีเฮาก็สิให้เขาดอก เอ้า เว้าเฮ็ดหยัง เว้าเฮ็ดหยัง โอ๊ย <laughs> นึกว่าคนมา เขาสิว่าว่าบ้าเด้อ อีอันนี้เป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> เบิ่งพุง สางสิกิน ไว้พ้อกันเจอ อันไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย